ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองป่าฟ้ามีผู้หญิงสวยมาเอาทองมาหลอกล่อมาบอกให้สึกอีกคนมายืนรอมาบอกให้สึกอีกคน
สบายดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมโนในรายการ ยอมใจชุมเจ้า เออ EP ห้าสิบตบมือ ก่อนอื่นไงถ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องมโน นั่นแหละ เออ ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube มโนว่าแฟนเพจเมมหลอกมาแหลก และ TikTok มโน นั่นแหละ มักผู้ใดสอบผู้ใดเข้าไป follow เข้าไปติดตาม คือว่าแหละช่วงนี้ค่อนข้างให้ไป โอ้ยไงให้ไปดูนานๆลงทีนึงนานๆลงทีนึงแต่รายการใหม่มาอีก ช่องสาว TikTok ที่แรกเลยคลิปนี้น่าจะลงก่อนนะคลิปที่ช่องน่าจะ รายการ ช่องสาวใน TikTok ไป
ที่ผมมาวันนี้ ได้รับแจ้งว่าที่สามสิบห้าขับดาราโชว์แห่งนี้ มีการขายยาเสพติด
เออ
ยาเสียบแตกคืออะไรคะ เสียบแตกเลยเหรอคะ
ยาส้นตีนนี่หว่ายาเสพติด โอ้โห ยาเสพติด โอ้ย เออคลิปแรงประเดิมคลิปแรงไม่ก็มีมีเฮอคำเฮอหลอน ยอมใจ เจ้า โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้ลีลาโอ้โหลบโอ้ โห ถึงเลย ยอมใจชุมเจ้าต่อ อ๋อ โอ้ยเล่เล่ อ้า โอ้โหโอ้ยอมใจเจ้าเลย เปิ้นหลดค่อยค่อยวิชาบ่ว่าวเลย เชิกได้นิ้วกลางชูนิ้วกลางเลยอีกอืม โอ้โหยอม ยอม ใจ ชุม เจ้า เออ ต่อ โอ้อืมหาเรื่องนะมึง โดนโดนโดน ผิดคนแล้ว มันผิดคนแล้วเออ โอ้หน้าคนเริ่มเรียนเป็นน้ำไผ่ได้นาเริ่มไม่ได้กินอะไรเป็นน้ำไผ่ โอ้ผิดคน เออมานี่มาดิมาดิ ยอม ใจ ชุม เจ้าเออ
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปาก มีผู้หญิงสวยงาม เอาทองมาหลอกล่อมาบอกให้สึก คนมายืนรอมาบอกให้สึก
โอ้โห สร้างเหตุ ของจริง ต้องเจอของจริงซะบ้าง ยอม ใจ ชุม เจ้า โอ้ลองเพลง โอ้ ไอเวนเอ้ย คิดว่าจะร้องเพลงดีๆยอม ใจ ชุม เจ้าเออ
แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องที่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบากในแต่ละวัน ที่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้า
โอ้
ใจรัก
เหมือนฟาแฟดเลยโคตรเมิน โอ้ โคตรเมิน โคตรโอ้โห ยอม ใจ ชุม เจ้าเออ
กูอยู่อีกยาว
เออ คือว่าแหละ นายกอยู่ต่ออีกสองปีเออ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับดอกเพราะว่า เขาเป็นคนไทย แต่ว่าเขาอยู่ในไทยตอนนี้เออแต่ไม่ได้เกี่ยวกับดอกเออ
นิดหน่อยครับ
โอ้นิดหน่อย
ดีนะครับตอนนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็แค่ของนอกกายนะครับ
โอ้ ฮ่า แต่ฝันเป็นข้องกูกายกูไอเวน โอ้โห เอ้าโหคิดว่าพังแค่โดด ยอมใจชุมเจ้าเออต่อ
รถเล็กรถใหญ่นะครับ ไม่สามารถสัญจรได้นะครับผมนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ปิดถนนนะครับ
โอ้ข่าวสดนำท่วม อืม
ไม่สามารถใช้รถใช้ถนนนะครับเส้นทางนี้ได้นะครับรถไม่สามารถวิ่งผ่านถนนเส้นนี้ได้นะครับ
อ๋อ ใช่ได้ น้ำน้ำเลิก
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์กระบะนะครับ
อืม
ผมหรือจักรยานนะครับ ผมก็
รถเล็กรถใหญ่ไม่สามารถสัญจรได้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ได้ปิดถนน เพื่อ <laughs> ปิดเพื่อ จากจากปิด โอ้ โห ยอมใจชุมเจ้า ต่อ ฮะ เลิก อียังมันจะชิวขนาดนั้น ไอ้ก็ต่อ อ๋อพี่ใบเฟิร์น โอ้โห
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
จินตนาการเก่ง โอ้โห ว่านักแสดงแน่สองบท โอ้คนยอมใจเจ้าอีหลี เออ เอาตัวมึง ยอมใจชุมเจ้า เออ ต่อ
คันอยู่กับเขาแล้วบ่เห็นค่า
อ๋อเตตุกูต่อ
กลับมากินมาม่านำอ้ายก็ได้
โอ้เชียบ
ถ้ากินหมูกระทะแล้วมันเบื่อ
อืม
กลับมากินข้าวโรยเกลือกับอ้ายก็ได้
โอ้
คันกินซอยจุ๊แล้วมันเลี่ยนกลับมากินหมาขี้เหี้ยนนำอ้ายก็ได้
<laughs> ไอ ไอเว แดกมากเข้าไปซะแล้ว โอ้ พอพอพอ ยอม ใจ โอ้พอพอพอ โอ้ โอ้ยเข้าเส้นแดงเลยนี่ คลิป เข้าเส้นแดงนี่กิน ยอม ใจ ชุม เจ้า เออต่อโอ้ยบอยบอย ฮะ แค่ว โอ้โห อันที่แค่วแค่วนี่สองเล่มนะ เมื่อก่อนค่อยก็เป็นนะ บัดค่อยก็ห้องแค่วมังแง อืมค่อยเป็นนี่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  อันนี้แหละ ค่อยแค่วมังงาม ค่อยเคยเป็นอันนี้ จะมันร้อน นี่นี่ อันนี้แหละมันร้อนนะค่อย อืมมันล้นแล้วว่าไง มันล้นอ้อล้นอ้อล้นอ้อ บอกเป็นแค่ลายล้นอ้อล้นอ้อ เล่มเดียว ขี้เดียว แล้วนอนนี่ปึ๊บ อ่ะต่อต่อต่อ
ฮัลโหล
อืม
มึงอยู่ไหนนั้น โอ้นี่กูอยู่น้ำตกนี่
น้ำตด
กูอยู่น้ำตก
น้ำตด
เออ อ๋อมึงมาด้วยเนาะ
มาเลย
อ๋อมึงอยู่ที่ลานจอดรถเนาะ
แล้ว มึงอยู่ไหนนี่ ตอนนี้กูอยู่น้ำตด เออน้ำตด สุดตีนแล้วอยู่น้ำตด พูดไทยไม่ชัดอืมคลิปข้อนี้จะคลิปหยาบๆไอเวน ยอมใจ ชุม เจ้า เออต่อ โอ้โห อยู่ อยู่เย็นขนาดนั้น ไอเวนเอ้ยอยู่จะเห็นกันนะพวกเมียก็ผิดกันอืมไม่ต้องไปชนอืมเออพอจะมีเรื่องเออไปเห็นที่นี่เขาจะเล่าฟังเนาะเขาจะเตือนนะเวลาพ่อเมียเขาทะเลาะกันหรือว่าเขาผิดกันนะอย่าอย่าไปเบิ้งยูทูบช่องเมื่อไหร่อย่าพอลงลงแท้อืมอย่าค่อยคนหนึ่งคนผู้หนึ่งมักเบิ้งเวลาเขาทะเลาะกันเขาจะอยากไปเบิ้งอยู่ช่องวีขอเบิ้งนี่คอยเกือบเกือบพอลงโดนครับโดนครับด่าอืมพอไงค่อยมักเชิญกันแหละอะไรเนาะถ้าผู้ได้มัก อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับรายการยอมใจชุมเจ้าไว้นำก็แล้วกันอืมสำหรับ อี พี นี้เราก็สิขอจบ อี พี ไว้เพียงแค่นี้เจอกัน อี พี หน้าว่าจะมาแยกยังก็ต้องรอติดตามไปพร้อมกันสำหรับ อี พี นี้ไป